สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับเจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลินชาแนลนะครับวันนี้พ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทําเคล็ดลับดีๆเลยนะครับการทําปุ๋ยน้าครับปุ๋ยน้ําบํารุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยสิ่งนี้ครับนั่นก็คือกาแฟนี่แหละครับกาแฟซองเดียวสามารถทําให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นและอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปีก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอพ้นละ หนึ่งสับสไคร์สันกระดิ่งไว้ขอแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับไปนะครับเราไปทาปุ๋ยน้ําบํารุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นด้วยกาแฟซองนี้กันเลยนะครับชมครับอุปกรณ์ที่เราจะนํามาบํารุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลอย่างแรกเป็นกาแฟครับกาแฟหนึ่งซองอย่างที่สองไข่ไก่นะครับอย่างที่สามนี่ครับผงชูรส เรามาดูวิธีทำกันเลยนะครับดวนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับน้ำเปล่าเราเตรียมมาใส่กาแฟลงไปเลยนะครับเราจะชงน้ำร้อนหรือว่าน้ำเย็นก็ได้นะครับแต่วันนี้เราจะใช้น้ำเย็นก็คือแบบนี้นะครับเราใส่กาแฟลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเราคนนะครับคนกาแฟจนละลายนะครับกาแฟก็สามารถ ไล่แมลงได้ด้วยนะครับกําจัดมแมลงที่มากัดกินใบม,มะนาวหรือว่ากินก้านมะนาวได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วนี่ครับไข่ไก่ครับไข่ไก่หนึ่งฟองเพิ่มโปรตีนวิตามินแคลเซียมให้กับต้นมะนาวของเราใส่ลงไปเลยครับมีอย่างหนึ่งก็คือโมโนโซเดียมมูนเตเมดนั่นก็คือผงชูรสนั่นเองครับ เร่งดอกเร่งผลแนะทําให้ขั้วเหนียวไม่หลุดง่ายนะครับนี่ครับใส่ไปนะครับหนึ่งช้อนครับหนึ่งช้อนชาก็พอนะครับช้อนชานี้แล้วก็กะเอาประมาณนี้นะครับคนเลยครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเพียงเท่านี้เราก็จะได้ปุ๋ยน้ําไปบํารุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปี แบบนี้เลยครับนี่นะครับเป็นวิธีง่ายครับในการบำรุงมะนาวของเราให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเสร็จแล้วให้เราเทใส่นะครับในเครื่องฉีดพ่นแล้วนำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านตามยอดของต้นมะนาวได้เลยนะครับจะทำให้มะนาวของเราติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นเก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้เลยครับให้เราเตรียมน้ำเปล่ามาครับ2ลิตรครับ เอปุ๋ยน้ำของเราลงไปแบบนี้ได้เลยนะครับเราใส่ปุ๋ยน้ำของเราลงไปแล้วเราก็ทําการปิดฝาครับปิดฝาให้แน่นแล้วก็เขเย่าส่วนผสมครับให้เข้ากันอีกทีแล้วเราก็นําไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับนี่นะครับคุณผู้ชมครับมะนาวกําลังติดลูกออกดอกเล็กๆแบบนี้เราก็สามารถฉีดพ่นได้เลยนะครับ จะทาให้มะนาวของเราลูกใหญ่แล้วก็ปราศจากเช,ชื้อโรคเชื้อรานดหนอนแมลงชืพ่นด้วยปุ๋ยน้ําแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับรับรองมะนาวบ้านคุณผู้ชมติดดอกออกผลลูกดอกลูกใหญ่เก็บกินได้ตลอดทั้งปีแบบนี้แน่นอนเลยครับนี่นครับเป็นวิธีง่ายนะครับในการทําปุ๋ยน้ําบํารุงมะนาวของเรานี่ ให้ติดดอกออกผลลูกแบบนี้ครับเต็มต้นเลยครับคุณผู้ชมครับไม่ว่าจะกินก้านไหนดูครับมะนาวติดเต็มเลยครับเวลาฉีดพ่นนะครับอาทิตย์ละหนึ่งถึงสองครั้งก็ได้นะครับจะทำให้มะนาวของเราลูกใหญ่ลูกโตโตออกดอกออกผลดอกเต็มต้นแบบนี้กันเลยนะครับ